ก็สุขสันต์ปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับแฮ่จะบ้าเรื่องไงส่งท้ายปีเก่านะครับ ซึ่งนะครับการแข่งขัน Idol Fight ซีซั่น3ก็จบไปนานกว่า1เดือนแล้วนะครับ ก็ นะก่อนปีใหม่นะครับ ก็จะได้ดู reaction 6 คู่เต็มๆนะครับ ที่แข่งกันต่อยกันในวันแรกนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับเราจะ react เป็นคู่ที่ 5 ระหว่าง Panda X2 กับ T-Rex นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไป วันนี้มีเต้นด้วยสุดยอด
ดูคู่ต่อไปกันดีกว่าครับ
ถ้าชอบ
ใช่ครับผม
พี่เจมส์
นี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
โอเคนะครับ
ไปกูไปรอเต้นละ
มุมแดงของผมนะครับบอกเลยครับมี subscriber ถึง 2.4 ล้าน subscriber เลยทีเดียว
ว้าว
นะฮะและฉายาของเขาครับคือศิษย์ไดโนเสาร์เปิดตัวที่ T-Rex 2
โอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิย่างไปใส่เดินดงพงใดมีไปคนห่วงทางโอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิย่างไปใส่อายอยากตามไปเป็นผู้สอน สันดอกว่า ตอนย้อนผู้แก้มเจ้าตอนย้อนตอนย้อนผู้แก้มเจ้าตอนย้อนละผู้แก้มอ่อนๆผู้ซ่อนไผนอมีไปละเงินคำกำแก้วนาบนินเชียงแอวกำไลใส่คอบ่ใครอยากย้ายใส่ทงขอแค่เจ้าประสงค์บอกมากับพ่อพอบอกฝ่าบ่ได้แต่เดือนกับดาวชีวิตอุทิศให้เจ้าแค่ได้ทุ่มพา
T-Rex ศิษย์ไดโนเสาร์น้อย
นอนกอดกับพ่อ โอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิย่างไปใส่เดินดงพงใด
เป็นไง
โอ้โห ผมชอบเพลงเปิดตัวจริง
เปิดตัวดีมาก
มันโดนถึงใจ
ๆ
เลยนะครับ
เลยนะฮะ
เป็นเพลงเปิดตัวที่ฝั่งนู้นก็ม่วนได้เต้นไปกับเพลงเปิดตัวเลยผมเห็น
ผมนะ
มันหลายๆนะครับบอกเลย
ครับผมอ้าว คู่ชกของเขาคนนี้ครับ
ครับผม
ผู้ติดตาม 1.6 ล้าน
อือฮึ
ฉายาบอกเลยฟังแล้วเยี่ยวเล็ด
เหรอ
อสูรร้ายแห่งเมืองกาญ
ไลฟ์แห่งการ
เฮ้ย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆให้กับแพนด้า X2
ได้จะมีใครคล่องไหม
อันนี้เป็นเพลงเขาเลยนะครับเพลงเปิดตัวเขาเลย
จ้องไว้ ได้หมดแต่เจอทั้ง idol fight
แต่ไม่รู้ว่า
เอ้า
แพ้เด็กพวกพี่ก็ไม่
ใครร้องนะ
เฮ้ย
ต้องร้องอาทิชู่เตรียมพร้อมสงสัยพี่คงต้องใช้
เฮ้ย เฮ้ย
กูเคยต่อยในเพลงตอนนี้มันต่อยในชีวิตจริง
เฮ้ย
เอามึงให้น็อกแล้วกูคิดจริงมึงจะเจอกับกูก็ถามหน่อยว่ามึงคิดดี
เฮ้ย
You don't know about if you hit me กระดูกมันคนละเบอร์แต่ว่าสเต็ปคนละสไตล์ เห็นว่ากูอยู่เงียบๆแต่ความจริงกูน่าอาจจะตายไปพี่ไม่ต้องมาล้อถ้าเกิดว่าน้องถ้าพี่จะลายมันไม่มีละล้างตามีแต่ล้างแผลทำให้พี่นั้นตายใจ ถ้าเกิดว่าสู้ไม่ไหวให้ท่องในใจว่าตายไปพวกที่เอาแต่ด่ามึงเอาแต่พูดไม่เคยละอายใจเขาบอกแพนด้าแม่งอันตรายไปกูเคยเป็นแค่เด็กแต่ว่าวันนี้กูออกมาโชว์ลายขอโทษที่เม็ดที่ผมมาแคนที่นี่
แพนด้า
X2
เป็นที่ผมมาแซงต่อยมึงจะตาแดงในสังเวียนนี้มันไม่มีใครตายแทนมีแต่ใจและมันและแรง
อสูรร้าย แห่งเมืองกาญ
พวกที่ด่ากระจอกระวังโดนสอบแบบแผ่นหน้าโทษที่กูมันเก่าแต่แม่งยังซ่ากว่าแฟนต้าระวังกระบาลจะแยกไปกูกระแทกแบบแรงมากกูแพนด้าจะมีใครคล้องไหมจ้องไว้ได้หมดอยากเจอทั้ง idol fight แพ้เด็กพวกพี่ก็ไม่ต้องร้องอาทิชู่เตรียมพร้อมสงสัยพี่คงต้องใช้
เอ้าได้ยินอย่างนี้ต้องลุกแล้วต้องลุกหรือเปล่าต้องลุกหรือเปล่า
แฮ่โอเค ไปดูกันต่อครับไฮไลท์
พี่นกครับ พี่นกผม
ไปโอเคมาดูไฮไลท์กันต่อเลยครับผม โอ้กดไม่ได้ด้วย
โอ้บรรยากาศต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบจริงๆครับ
เหนื่อย คลิปนี้สนับสนุนโดยนะครับบริงบริงนะครับมินะครับ
ครับ โอ้โหแล้วผมตอนแรกเนี่ย
อ่า จบเลย
ผมคิดว่านะพี่นกก่อนที่ขึ้นเวทีนะผมเชื่อว่าทีเล็กเนี่ยเขา
อือหือยังไม่ได้ดูเลยนะฮะโอ้โหอะไรนะ
ไม่ได้มีโอกาสที่ซ้อมเยอะเพราะว่าคอนเสิร์ตของเขาเดี๋ยวภาพ slow ครับพี่นกครับ
คลิปนี้ไม่รู้
ดูภาพช้าๆ
นี่ครับ
ครับคู่นี้
ชัดๆครับ
อาศัยความยาวครับทีเล็กผมนะครับและดัก
นะครับ พักด้วยนะ
แย็บซ้ายนะขวาตามครับพี่นก เนี่ยครับอาศัยความยาวนะครับ
อือหือ
โอ้โห
เละเละ
แล้วดักตีครับพี่นก โอ้
ต้องชมแพนด้าครับแพนด้านี่มุดเข้าไปลงทุนเข้าไปนะครับ
อือหือ
นะครับนักลง
สั้นกว่าต้องมุดเข้าไปครับ
อืม
ครับ พยายามทะลวงครับแต่ว่าทีเล็กของผมก็อาศัยความยาวจังหวะฝีมือนะครับ
ข้างล่างนะครับก็เป็นพี่สาวของน้าหกคูนะครับนะครับ
ชิ่งแล้วถอยออกครับพี่นก
ส่วนอีกคนนึงน่าจะเป็น้
โอ ยสุดจริงๆครับ
แฟนพี่สาวเขานะครับอันนี้ไม่รู้นะแต่อาจจะเป็นก็ได้นะครับผมถ้าเป็นก็
เห็นไหมครับยังมีแรงเหลือแพนด้าผม
เดา รู้ว่าใช่ จิตวิญญาณแห่งประชาธินะ
นะครับในขณะที่ทีเล็กเองนะครับ
เฮ้อ
วันนี้มากับโอ้แฟนๆที่ทั้ง
แฟนคลับนะครับผม
ทีเล็กนะครับแล้วก็ทั้งนุกธนนนท์นะครับโอ้วันนี้นี่ถือว่าแฟนทีเล็กกับแฟนนุกนี่
เพลงมันมากครับ
แทบจะครึ่งสนามพี่นก ที่พี่นกเห็นยืนกันแบบ
ต้องเปิดยาวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม
ตรงพรมแดงนี่
ตกใจฮะ เดินเข้ามานี่ตกใจครับแม่ยืนรอรับข้างพรมแดงนี่พลึบไปหมดเลยครับ
โอ้ ใช่ครับแล้วในสนามนี่เต็มความจุเข้าไม่ได้แล้วครับพี่นกแล้วที่เข้าไม่ได้อยู่ข้างนอกอีกโอ้โหมหาศาลครับ
ขออภัยครับนี่เก็บสตังค์เข้าชมนะครับไม่ได้ชมฟรีนะครับ
ใช่ครับ
คุณโจบอกค่าตั๋วด้วยครับตั๋วประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ย VIP นี่พี่นก 5,000 นะครับ
5,000
เหนื่อย
3,000 นะครับ
3,000
2,000 2,500 แล้วก็
โอ้โห
500นะครับพี่นก
นี่ครับนี่คือมิติ
เต็มทุกที่นั่ง
ใหม่ของเกมการต่อสู้ในรูปแบบ
เขาอยู่แล้วครับเราเล่น <laughs> ไป
มวยแบบ idol fight นะครับ
ดู
ใช่ครับ
ไฮไลท์ยก2ต่อเลยครับผมไป
มวยที่ถือว่าวันนี้เนี่ย
โอเคไปดูไฮไลท์ยก2ครับ
หมดยกที่2ครับพี่นก
ลีลาจริงเลยครับไป
โอ้ยหูจะแตกครับพี่
ม่วนอีหลี <laughs> ครับเป็นน้าเจ้าสิยางไป
อ้าว
ใส่ ลง
ดีเจผมก็เข้าใจนะครับ
ไหน อุ้ยน้องพนาเจ้า
สิย่างไป
ไป
ใส่
หาย เป็นผู้ซอย อ๋อ คืออีกแล้วมันม่วนเนาะนะครับ โอ้ยชื่อ โอ้โหมันครับกูก็มันด้วยเอาเลยมา
ไปละเงินคำกับแก้วนะแอวกับไล่ใส่คอ น้องเคยอยากใหญ่ใส่ทงแค่เจ้า
เฮ้
โอ้ยหมอมองพนางเจ้าสิยางไปใส่เดินลงคงใดมีไปคนห่วงทางโอ้ยหมอมองพนางเจ้าสิยางไปใส่อาย
โอ้ ถ้าร้องผิดก็ขออภัยอย่างแรงเลยนะครับผมนะผมร้องให้แฟนคลับเยอะๆแต่เพลงมันม่วนอีหลีครับ <laughs> ดูไฮไลท์กันต่อครับ
นะครับมาภาพช้าๆครับพี่นกครับโอ้โหนะครับ ทีเล็กของผมก็ยังอาศัยความยาวนะครับในขณะที่น้องแพนด้าผมพยายามที่จะบุกและเข้าถึงตัวนะครับปลายยก 2นี่ถือว่าทำได้ดีนะครับ
เละเละเละ เละ แพนด้าก็ถือว่าทำได้ดีนะ
แพนด้าพยายามตัดลำตัวนะครับเข้าให้ถึงตัวชี้ให้ถึงตัวให้เร็วที่สุดครับ
แพนด้าอายุ 17นะครับส่วนทีเล็กอายุ 26 ห่างกันเกือบ10 ปีกันเลยเชียวนะครับผมนะ
ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วพี่
ต้องบอกว่าสุดๆจริงๆครับรายการนี้
โอ้โหนะฮะมีดักบวกนะครับ โอ้โห
บอกแล้วนะครับผม
และบรรยากาศคนเชียร์นี่ครับนี่ครับแพนด้าผ
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่
ม นี่ครับ เด็กอายุ 17 แต่มีความตั้งใจสูงครับพี่นกครับ
จากเด็กที่
ดูบรรยากาศในสนามนี่โอ้โหลุกขึ้นเต้นกันสนั่นหวั่นไหวนะครับเสียงกรี๊ดแบบโอ้โห สนามนี่ไม่มีแม้แต่ที่ยืนครับพี่นก
ถูกต้องครับผม
ต้องบอกว่าทะลุเป้าเกินความคาดหมายจริงๆครับ สนุกสนานนะครับ
เราคนมวยมีความสุขมากครับที่ได้เห็นบรรยากาศในสนามมวยเป็นแบบนี้ครับพี่นก
ต้องขอบคุณทีม Idol Fight นะครับขอบคุณคุณโจด้วยครับ
ครับ ครับ
ยกระดับคำว่ามวยนะครับ
ใช่ครับ
ทำให้มีความหลากหลายมากขึ้น
ใช่ครับ
ดึงน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ๆมาให้สนใจกีฬามวยสุดยอดมากครับคุณโจครับ
ใช่ครับขอบพระคุณมากครับพี่นกผมก็พยายามใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่มีในชีวิตนะครับในการทำ
ครับ
Idol Fight ให้เข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ครับพี่นกครับ
รายการนี้เราคุยกันมาแล้วว่าจะทำอย่างไรให้วงการมวยนั้นกระเพื่อมขึ้นอย่างมีมูลค่า
น่าสนใจรถนะครับน่าสนใจรถ
ใช่ครับนี่คือตัวชี้วัดที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ
ในบรรยากาศในความสุขนะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องเกมกีฬาความบันเทิง
ผมเชื่อเหลือเกิน
โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันยกที่3นะครับไฮไลท์นะ ซึ่งเราไม่อยู่ที่ร้านนะครับ เพราะว่า ก็คือตอนที่อาทิตย์ก็คือ พ่อมาพอดีนะครับ ก็เลยมา
เริ่มจะมีปัญหาโดนตัดลำตัวโอ้
ต่อที่ร้านเลยนะครับ
ยกนี้เห็นชัดเจนครับ
หมดยกครับโอ้โหนะครับมาดูยกหน้าพี่นก โอ้ถือว่า
โอ้โห
โอ้โห
ยกนี้เนี่ยเป็นยกที่ชัดเจนมากนะครับว่า
โอ้โห
แล้วดูแล้วฟังบรรยากาศเสียงเพลงครับ
ความพยายาม ใช่
โอ้โห
ความพยายามของแพนด้านะครับโอ้โหเพลงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อื้อฮือเพลงนี้
ดูบรรยากาศครับพี่นก เราไม่เห็นบรรยากาศนี้
สุดๆไปเลยครับ
อืม
ในเวทีไหนแน่นอนครับ
โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้ยแล้วโอ้ดีเจผมเปิดแทบจะเหมือนเพลงชาติของชาวอีสานเลยครับพี่นก
ก็เพลง
และดูอยู่กันไม่ได้ครับโอ
ฝากกันฟรีครับ
ต้องบ้อกว่า
ย
กับภรรยาของเขา
เพลงนี้ครองใจทั้งประเทศอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
โอเคเขาน่าจะเห็นนะฮะ
บนเวทีว่าเหนื่อยข้างล่างเหนื่อยกว่าครับพี่นกดูแต่ละคนนี่โอ้โห
โคตรจะเหนื่อยเลยนะครับผมคนพากย์ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคน react เนี่ย <chuckles>
ใช้แรงใช้พลังไม่น้อยกว่านักชกบนเวทีนะครับพี่นก
ครับ ก็เป็นการรวมตัวของคนรักคนนะครับ
ใช่ครับ
รักเน็ตไอดอลของเขานะครับก็มาเชียร์กัน
ครับดูภาพช้าๆครับ
ดูกันโอ้โฮ
นี่ครับนะครับดักขวาครับพี่นกนะครับและพยายามแพนด้าวางแผนว่ายกนี้จะต้องตุ้ยลำตัวนะครับเข้าให้ถึงเข้าให้เร็วครับพี่นก
โอ้โฮ อื้อฮือ
ครับ
แล้วก็นี่ครับนี่แหละครับเข้าตรงนี้แล้วผมว่าเข้าจุดเห็นไหมครับเห็นหน้าเห็นอาการของทีเล็กเริ่มนะครับโดนตัดลำตัวเริ่มมีอาการครับ
อื้อฮื อ ของทีเล็กครับ อาการเริ่มมีอาการ
นี่ครับ
พี่นกครับ
เหมือนกัน
ภาพสวยๆ
นี่ครับแล้วเคาะ
หมอบเริ่มหมอบและ
ชัดๆ
ไปเรื่อย
เริ่มทรุดแล้วครับ
นี่ครับ เคาะไปเรื่อยครับมุดปุ๊บเคาะไปเรื่อยเห็นไหมครับเคาะไปเรื่อย
ยกหน้ามีน็อกอย่างแน่นอน
พี่นกเห็นไหมเคาะไปเรื่อยครับ
นี่นะครับจุดนี้นะเป็นจุดทำลายจังหวะตัดกำลังอยู่แล้วนะครับตัดสีข้างเข้าไป
นี่แหละครับ ผมว่านี่คือจุดเปลี่ยนของยกนี้นะครับพี่นก
ถูกต้องครับสีข้างนี่เห็นชัดเจนครับนี่ครับ
นี่ครับนี่ครับ
แต่ไม่รู้ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ชัดเจนนะโอ้โหโดนแล้วโดน ซี่โครงนะพี่นกชายโครง
ไปก้มแล้วก็โดนงัดอย่างนี้นะครับ
ครับโอ้ยสุดๆครับพี่นก
มาไปฟังเพลงกันต่อครับ
แล้วดูนะหน้าตาของทั้งคู่นะฮะทีเล็กนี่ก็ถือว่ายืนด้วยหัวใจยืนด้วยเสียงเชียร์ของแฟนคลับนะครับพี่นก ในขณะที่แพนด้าผมนี่ยังหายใจ ยังคงแบบ สดชื่นอยู่ครับ
<chuckles> ถึงกับทำงี้เลยวะ
ด้วยร่างกายด้วยความฟิตนะครับผมว่ายกนี้เนี่ยคือบทพิสูจน์ครับพี่นก
โอ้ดีๆว่ะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ว่าสุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นในยกที่4ยกสุดท้ายครับพี่นกครับ
ต้องชื่นชมครับ
ร่วงครับผมต้องมีคนร่วงอย่างแน่นอนครับ
ทั้งคู่นี่พยายามเต็มที่ครับ
นี่ครับ
ทางด้านของทีเร็กอาศัยลูกยาวๆครับแต่ว่าแพนด้านี่เดิน
โอเคไปดูกันเลย โอเคครับก็ตามสภาพครับ
ขวางเลยครับ
โอ
โอ้
เรี้ยบร้อย
น็อกเลยครับกรรมการยุติครับธนดลอยู่เบิกครับ
โอ้ กรรมการเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับดูนะครับพี่เลี้ยงเทรนเนอร์
ถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับ
ของ โอ้ โอ้โห ผมเห็นถึงความพยายามนะครับ ผมเห็นถึงหัวใจนะครับผมเห็นถึงสปิริตของนักสู้ของทีเร็กซ์นะครับที่พยายามสู้นะครับการซ้อม
เรียบร้อยครับผู้ชนะคือแพนด้าครับ
การเตรียมตัวการฟิตของร่างกายนะครับ
เดี๋ยวมาดูไฮไลท์นะครับแล้วก็จะจบ
เวลา ไม่มีมากนะครับในขณะที่
สำหรับ reaction คู่นี้นะครับ
โอ้แพนด้าผมนะครับมาด้วยร่างกายหัวจิตหัวใจที่แบบดูภาพ slow ช้าๆสวยๆครับพี่นก
ส่วน ช่วงสุดท้ายท้ายนี่ก็ไม่ได้เปิดหน้าเขาขออภัยด้วยนะครับพอดีไม่พร้อมด้วยนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นในยกนี้ครับโอ้ยดักบวกครับ
นะ ต้องมาอัด แยกลอกรอบนะครับ
นะครับขวาที่แบบเต็มๆนะครับเต็มเข่าขวาย้ำเข้าไปอีกทีนะครับ พี่นก โอ้โห แล้วดูครับพี่นกตัดลำตัวครับได้ผลนะครับตัดลำตัวโอ้โห
เรียบร้อยครับ
ตัดลำตัวจนสุดนะฮะแล้วก็
ส่วนทีเล็กมีปัญหาตั้งแต่รอบยกที่
โอ้โห
3 แล้วนะครับ
ย้ำไปนะครับ จุดเดิมครับพี่นก
มันก็เลย กลายเป็น
ดูนะครับโอ้โห
แบบนี้ครับ
ดักหัวขวา สวยงาม ขวาไปอีกทีนึงครับ โอ้ในขณะที่การทักษะการป้องกันตัวเรี่ยวแรงของทีเล็กเนี่ย
โป้งเรียบร้อยจุกครับ
เริ่มที่จะแบบ นะครับ โอ้โห พี่นกครับ
หรือที่แฟนเซิร์ฟบอกคือฝันดีครับน้อง
เดี๋ยวผมขอ ขึ้นบนเวทีก่อนนะครับพี่นกครับ
ดูภาพช้าไปเรื่อยๆนะครับ
ดูไปเรื่อย
คุณจอก็ทำหน้าที่หลายอย่างครับวันนี้
ดูครับดูอีกมุมหนึ่ง
ทั้งเป็นผู้จัดการแข่งขันแล้วก็ทีมงานครับดูภาพช้าไปด้วยนะครับ
เนี่ยครับ 1 แล้วก็
เดินนวดลำตัวอย่างเดียวครับทางด้านของแพนด้านะครับ
2 ตัดลำตัวปุ๊บ ยังครับ ยังไม่ตัดลำตัว
นี่จากเด็กติดเกมนะครับ
นี่ครับตัดลำตัวเรียบร้อย
เด็กอ้วนนะครับ แม่ก็ต้องชื่นชมทีเล็กนะครับ ทีเล็กอันอาจจะเรี่ยวแรงไม่ดีแต่ว่าจังหวะฝีมือนี้ใช้ได้เลยนะครับนี่ครับสุดท้ายไล่ถลุงครับตัดลำตัวสลับใบหน้าครับ และดูครับแม่สวมแว่นเลยครับเอกลักษณ์ของแพนด้า
โอเคถ้าชอบนี้ฝากกดไลค์เพื่อนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
โอ้โหเข้มข้นครับ